ตอนนี้บางตัวที่ห่อไม่ได้ด้วย กูอยู่กับไอ้หน่วยกูไม่ตายหรอกไอ้สัตว์กูบอกให้ไอ้เหี้ยตายหน่วยไม่ช่วยกูหน่อยไรเหี้ย
ตายแล้วตายแล้วห่อเลยตายแล้ว
ไอ้หน่วย
อย่า
มาช่วยกันเลย
ปล่อยตำรวจอยู่นี่ปล่อย
เหี้ย
โทษที
นะชื่อเนี้ย
เว้ย
ตีตรงไหนต่อตี
อยู่ยังขาวอยู่ขาวอยู่อำนวยอำนวย
แม่ตา
บนอำนวยบนอำนวยบนอำนวยไปตามเส้นดินตามเส้นดิน
มีข้างขับนี่พวกมันปะเนี่ยพี่
ใช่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 ไปเรียกเพื่อนใหญ่ไปเรียกเพื่อนใหญ่
เอาดิมาเรียกเพื่อนนะ
ปืนปืนไอ้เหี้ยนี่ปืนไอ้เหี้ยนี่ปืน
ตรงไหนแล้วตรงไหนแล้ว
เอาดิ
เขาไปดูภูเขา
ตัวแพนด้าตัวแพนด้าตัวแพนด้า
แพนด้าแพนด้าแพนด้าซีรันนิ่ง
พัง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 
ไอ้ลูกวงกลมอ่ะสีส้มอ่ะโคตรเยอะ
ลูกบอลส้ม
ว่าดิมันกุ๊กก็ดิงั้นก็ต้องมาไอ้มึงยิงเกี่ยวไอ้ดิไอ้บ๊อบเราคนได้เปรียบ
ได้มาตัวนึงอ่ะได้มาตัวนึงอ่ะมัน
มึงยิงเกี่ยว
ไปพี่มันกำลังลงไปมันกำลังลงไป
มันมาช่วยว่ะมันมาช่วยเฉยเลย
พวกกูมาพวกกูก็เยอะเหมือนกัน
ไม่คนละแม่คนละแม่คนละแม่เฮียแม่ต้าแม่ต้าแม่ต้า
ใจเย็นๆนะเพื่อนอยู่ไกลนะ
รู้กันทั้งแก๊งแล้วตอนนี้ไอ้สัส
ข้างบนเอาอะเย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 อะ
มันบ่นเหี้ยอะไรไม่รู้คุณทำ
อยู่ไหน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 
โดยลุงอำนวยเลย
ลุงอำนวยลุงอำนวยลุงเยอะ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 ไม่ได้ไม่ได้
คิวเราเยอะเหมือนกันเราไหวเราไหว
บ้านแสนละ
เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
มาแล้ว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 
ไอ้ใหญ่อำนวยไฟใหญ่อำนวยเซิร์ฟมาเลยเพื่อน
โอ้หลังไปอยู่บ้านแสนละ
ไฟใหญ่นะไฟใหญ่นะ
ที่ของพี่เอ๋อแล้วใช่ปะ
เขาชุบนี่ปิดตัวชุบหน่อยเขาชุบบนรถเขาชุบบนรถปิดตัวชุบหน่อย
มึงชุบเพื่อนได้นะ
ลุงยิงให้หน่อยลุงยิงให้หน่อยลุงยิงเพื่อนให้หน่อยเดี๋ยวว่าจัดการนี่
ลุงยิงหนะครับลุง
ปิดหน่อย ปีก
ชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนได้ค่อยๆเล่นเชอริฟตายเชอริฟไม่ตายเชอริฟไม่ตาย
ชุบเพื่อนอีกอย่าติดเล่น
ไอตีหาตัวปืนมาดิตีหาตัวปืนมัน
ยิงอยู่ยิงกับปืนมันอยู่ลุงยิงกับปืน
อยู่ไหนอยู่ตรงไหนปืนมันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่บนเขาบนเขา ล่วงนะ
ดีนะมึงเฮียโม่
ติด
หน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ไอ้เฮียติด
ยิงหน่อยยิงหน่อย
เฮ้ยมาเอาตัวปืนมาดิปืนอ่ะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ชุบหัวม่วงนะชุบหัวม่วงแล้ว
ไม่รู้แล้วรู้แล้ว
ชุบมึงช่วยฟอร์ดยังอ่ะ
งั้นนะพี่
สัตว์ถึงไม่โดน
ไอ้บิ๊กมึงชูไปออนดิ
จุบอยู่จุบอยู่
ไม่ตายไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
จุบอยู่จุบ
กูเล่นปืนในไฟให้กูเล่นปืนในไฟให้กูเล่นปืนในไฟ
ไหว
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ไม่ไหวไม่ไหวเขา
ช่วยเพื่อนหน่อย
ไหวยิงให้อยู่
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่เรื่อย
อุ้มเทค2อยู่นะ17 นาทีเนี่ยเล่นกันอยู่
ๆตีแล้วยิงหน่อยยิงชุบเพื่อนหน่อยยิงช่วยเพื่อนหน่อยกูหนีมันอยู่หนีมันอยู่
เดียวแน่เลยเนี่ยน่าเล่า
ไปดิ JK
JK ชุบเพื่อนหน่อยเจชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยชุบก่อนชุบก่อนหน่อยมีชุบยังคนเนี้ย
แคนแล้วน้องแคนแล้ว
เฮ้ยกูลงไปเล่นนะตีกูลงไปเล่นนะมันเล่นบนเขานะไอ้ตีปืนมันเล่นบนเขาตัวหนึ่งนะมึงเห็นเปล่าบ๊อบ
นี่เห็นอยู่เห็นอยู่
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยสแกนยิงหน่อยยิงหน่อย
โฟกัสตัวชุบหน่อยโฟกัสตัวชุบหน่อย
ชุบเพื่อนตรงนั้นตายเพื่อนตรงนั้นตายเยอะชุบเพื่อนหน่อย
แฟงเกิดแฟงเกิดไปฆ่าวัดแฟง
ไอ้เป๊ปตายเป๊ปตายเป๊ปตายเซิร์กเซิร์ก เพื่อนชุบแล้ว
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ดีได้ดีได้ดีได้
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วตรงกลางไฟตรงรถขาวเยอะตรงรถขาว
ไอ้แบลลี่ตายอ่ะแบลลี่ตายอยู่ด้านหลังแบลลี่ตายอยู่ด้านหลังแบลลี่ตาย ไมลี่ตายอยู่ด้านหลัง
ฮัลโหลครับที่ไหนครับ
ไปกันตรงอำนวยช่วยหน่อย
ฝ่ายมันเขาหน่วยเยอะเยอะจัด
ตายแล้วไปตายแล้ว
เฮ้ยเหี้ยมึงชื่ออะไรวะบอก
ไอ้แก่ล่วงไปเดี๋ยวแก่ไอ้แก่ ไอ้แก่ถ้าน้อง ว่าน่าจะแย่นะ
หมดควยเลยวะ เอาดิเอาปืนมาดิระวังปืนมัน
ชุบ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 
หัวทองชุบหัวทองปืน
ชุบพี่เปาชุบพี่เปาชุบพี่เปากันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยมันจะหมดแล้ว
ไอ้แม็กนอนนานแล้วแม็กนอนนานแล้วชุบไปแม็กหน่อย
เฮ้ยมีด
พี่แก่ลงมาทำคุยอะไรวะ
ปิดดิโอ
แม็กยัง
บาสบาสเอาบาสบาสบุ๊กกูบาส ปล่อยโอเซนปล่อยโอเซนเล่น
โอเซนดิ
ปล่อยโอเซน
เอาไม่เกิดอ่ะ ไม่เกิดวะหมดอ่ะเนี่ย
เฮ้ยอย่า
ค่อยๆเล่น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 
จุบย่ำแล้วจุบย่ำแล้ว ไปเอ้ยไปทางหน้าพี่เค
เออรู้แล้วรู้แล้ว
มาชุบลุงตรงนี้หน่อยมาชุบลุงตรงนี้หน่อย ชุบลุงตรงนี้หน่อยชุบลุงตรงนี้หน่อย
ตายตายพี่เดี๋ยวผมไปปิดเดี๋ยวผมไปปิดเอง พี่ออก
ไฟเลยพี่หมอกไปครับ
ช่วยเป็ดช่วยเป็ด
ปืนหายวะ ปืนไม่มี
ค่อยๆค่อยๆระวังตีหัว
เพื่อนเกิดเรื่อยๆอ่ะ JK ชุบ เอเหี้ยได้เรื่อยๆอ่ะพวกแม่งอ่ะไอ้เหี้ยเอาจริง
เพื่อนนะมึงอย่ามาเล่นแยกกันดิมึงเข้าไปเล่นตรงกลุ่มดิ
ถ้าชุบกูได้กูยิงได้ชุบกูได้กูยิงได้
หน้าดิมึงอย่ามาเล่นแยกกันดิ
ไอเคลี่อย่างเยอะเลย
เล่นข้างหลังอย่ามาเล่นตรงนี้
แม็กเข้ามาแม็ก
ยิงหน่อยยิงหน่อยตีซ้ายพี่ตีซ้ายพี่ตีซ้าย สวยสวยสวยตื่นตื่น
ข้าวอยู่ไหนวะ
ตื่น
หน้า ATM หน่อยดันไปปิดหน้า ATM หน่อยดันไปปิดหน้า ATM หน่อย
มีดโอเซนปิดนี้ปิดวิ่งไปไหนอะน้อง
มึงดันไปปิดหน้า ATM ดิ
อยู่ตรงเผารถ
เอาชุบยังตรงนี้
ชุบไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ชุบไปเซิร์ฟแล้วชุบไปเซิร์ฟแล้วชุบไปเซิร์ฟแล้ว
ตายนะไอ้
ตายตาย
ตรงเผารถอะ
ไอ้ยันนี่
ปิดตัวชุบหน่อย
ที่อะไรเนี่ยไอ้ตัด
เดี๋ยวมันดิ
มึงปิดตัวชุบไม่ดิมึงตัวชุบดิเหี้ย
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
ไอ้เหี้ยไอ้สัสกูตื่นเลยไอ้สัสลาพี่อะไร
ชูเพื่อนหน่อยเพื่อนตายมึงชูเพื่อนหน่อยมึงชูเพื่อนหน่อยมึงชูเพื่อนหน่อย
มึงทำเหี้ยอะไรกูได้ไม่ได้
โลด้วย
ตับตบพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องฝืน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 
เล่นโซนเดียวกันเล่นโซนเดียวกันเล่นโซนเดียวกันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊
ตัวชุบหน่อยดิมึงก็ตัวชุบหน่อยมีดอ่ะ
ไอ้แก่ล่วงไอ้แก่ล่วงไอ้แก่ล่วงข้างตู้ปลาไอ้แก่ล่วงข้างตู้ปลาไอ้แก่ล่วงข้างตู้ปลาไอ้ปืนล่วงสองตัว
มีดโฟกัสตัวชุบมีดโฟกัสตัวชุบไอ้เหี้ย
ชุบพี่บิ๊ก
ตัวชุบไป
ปืนล่วงสองตัวข้างตู้ปลาปืนล่วงสองตัวข้างตู้ปลาปืนล่วงสองตัวข้างตู้ปลานี่นี่
ชุบพี่บิ๊กอยู่ชุบพี่บิ๊กอยู่
ไหนวะ
กันหน่อยเนี่ยชุบอยู่กันหน่อยมันจะปิดตัวชุบเนี่ยไม่เห็นหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่
ฝั่งนู้นดิมีด
พี่เรียกผมพี่เรียกผมพี่แยกผมแยก
ชุบอยู่ชุบพี่บิ๊กอยู่
คุยกระจอก
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
ไหนเก่ง
หมดแล้ว
เริ่มน้อยแล้วเริ่มน้อยแล้ว
หน้าหัวชมพูชุบบนรถหัวชมพู
ไม่ไหว
จะหมดแล้วเหรอไอ้กูปากดีอยู่ไหนไว้ที่ตัว
เดี๋ยวเวียเบาเดี๋ยวเวียเบา
ไม่ไม่
คิวคิว
แก่แก่แก่
มึงกดเคสนะมึงกดเคสนะมึงรอกดเคสนะมึงรอกดเคสนะ
สี่ไอ้เหี้ยกระจอก
มึงรีเพื่อนมึงรีเพื่อนหยุดจะหยุดจะหยุดมึงไม่ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยเสริมหมดคุยอะไรเหี้ยเสริมหมด
มีด
มีอะไรป่ะสำคัญไหม
เดี๋ยวออกให้เป็น
ไอ้เหี้ยแก่มันจะห่อนะไอ้เหี้ยแก่มันจะห่อนะมันจะห่อเรียกให้ตำรวจเข้านะไอ้เหี้ยแก่
ตายมันห่อ
ไม่ตายดิโดนยิง
ปลอมเปียวเหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
ตัวมันเด้งตัวมันเด้ง
โลขอโทษชุบโลอยู่ชุบโลอยู่กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
กดเคส
กันหน่อยกันหน่อย
เปิดเหี้ยเปิดง่ายไปไปไป
เฮ้ยเมาแก่เมาแก่เฮ้ยเอาไม้ไม่ได้
มากูอื่นไรสัตว์ เฮีย มาไอ้นี่กูอื่นไรสัตว์ มากูอื่นแล้วไอ้เฮีย
ปืนสามตัวโดนกูยิงล่วงหมดเลยทุกตัวไอ้เหี้ยบ๊อบไอ้เหี้ยตีไอ้เหี้ยอะไรโดนให้มึงมั่นใจอ่ะ ไอ้โทษเนาะ เฮ้ย ที่ติดพุ่มหญ้า
ชิว บังคับไฟบังคับ เปิดทางคี มันมีบางตัวที่ห่อไม่ได้ด้วย กูอยู่กับไอ้หน่วยกูไม่ตายหรอกไอ้สัตว์ กูบอกให้ไอ้เหี้ยตายหน่วย มาช่วยกูหน่อยไรเหี้ย
ตายแล้วตายแล้วห่อเลยตายแล้ว
ไอ้หน่วย
อย่า
มาช่วยกันเลย
ปล่อยตำรวจอยู่นี่ปล่อย
โดนกูยิงล่วงทุกไฟเหี้ยอย่างควายเลยถือปืนอย่างเงี้ย
เห่ากูไปเลย รอดเยอะรอดเยอะ โอ้ไม่ต้องมาทุบกูก็ได้ตาจีน้อยสักป่วยแล้ว แม่ง ไอ้สัส มาม่ากูอื่นหมดไอ้เหี้ย thank you อาริกาโตะไอ้เหี้ยเอ้ย
จัดโอ้โห
ไม่ไหว
อย่างนานไอ้เหี้ย
แล้วกูอยู่ไหนวะ
เพื่อนเพื่อน
พี่โดนเยอะเพื่อนเพื่อนฉกได้เยอะมากเพื่อนฉกได้เยอะมาก
สวยสวย
ครับอ้อนสวยครับอ้อนสวยครับอ้อนเล่นดีครับ
เอาช่วยเพื่อนก่อนได้วะแต่เคสนี้ใกล้เอิดแล้วเหลือประมาณ8
ไม่ต้องช่วยมึงไปเลยมึงเล่นเลย8 นาทีอะเอาให้อีกเคสนึง เอาพวกเราไม่หรอกมันใจตำรวจอีกคนปะ ตำรวจ29แล้วนะ29นะ ตำรวจ29นะน้อยแล้วนะน้อยเต็มที่แล้วนะ
รอดเยอะอยู่อ่ะ
เยอะพี่
รอดเยอะอยู่
โดนเยอะเหมือนกันรีบช่วยเพื่อนเลย
รอดเยอะ
ในบึงอยู่ในบึงไอ้เหี้ย
บึงค่ายทหารเหรอพี่
เออ
โอ้โหพี่เมื่อกี้ที่ผมยิงปีจัดอ่ะไอ้ข้าง
ผมคิดว่าอาตี๋ยิงเมื่อกี้น่ะ
ไอ้นะมึงคิดว่าอะไรนะ
พี่ตียิงบนรถ
กู
ปุ๊บล้มอ่ะโดนยิงตลอด
เพื่อนเป็น10 คนโดนยิงอย่างเดียว
แต่ผมไล่ปืนแม่งไม่ได้สักที
อะไรช่วยเคสเพื่อนน้องมาโฟกัสช่วยเคสกันมา ไล่กันเลยรีบ report พี่ด้วย
เองนะพี่ผมเองนะแขกขาวอ่ะตรงทางลงเขาพี่หน่อย
โอ้โหมันไปทางนู้นแล้วไอ้สัส
เคสกำลังเข้าค่ายทหารพี่
หนึ่งแมนค่ายทหาร
หนึ่งเคสใช่ใช่ใช่หนึ่งแมนหนึ่งแมน
เหลือรอดคนเดียวกูช่วยมันได้เมื่อกี้เนี่ย
ผมชอบว่าค่ายทหารอะ
มันชุบอ่ะยิงให้มึงนะ
ผมอยู่ในคุก
เข้าค่ายทหารป่ะพี่หนึ่งแมนอ่ะ
ใครวะไอ้เหี้ยเป็ดปะวะ
พี่ผมพี่บอสผม
ที่ชุบอยู่เหลือตัวสุดท้าย
เอาตรงนี้ก่อนเอาเคสก่อนเอาเคส
สะพานเหล็กพี่สะพานเหล็ก
ตรงไหนนะพี่
สะพานเหล็กสะพานเหล็กบ้านโอโม่บ้านโอโม่
เชียร์
ใครเจอเมื่อกี้
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
ตามไม่ทัน
ผมรอดแล้วผมรอดแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นเป็นไอ้เหี้ยเวนนั่นน่ะหัวทองผมเห็นหัวมันอยู่
เราอยู่ไหนกัน
บ้านในนี่ไปบ้าน
โดโดมีโดโดโดมี
อ้าวได้ยินด้วยเหรอคิดว่าปิดไมค์แล้วไอ้เหี้ย คิดว่าปิดไมค์ได้ยินด้วยเหรอ
สองแล้วตัวปืนเนี่ยตัวบ้านโม่
ผมลงน้ำให้พี่
เราน้อยกว่าปะ
สองแล้ว
ตอนเล่น
ตัวน้อยกว่า
หน้าบ้านโอโม่คันนึงพี่
กับพี่จุกอะเมื่อกี้
โอโม่คันนึง
ปล่อยต้องปล่อยเคสได้ไหมก่อน
อันแถวบ้านเหอะ TikTok เราเยอะนะเคสอะ
เยอะละพี่มาสองคันแล้วคันนี้นั่งสอง
มันไปเล่นโซน LGR
โซน LGR บอกโซน LGR โคตรเยอะ
เหมือน TikTok
ยอมไปไล่ยิงดีกว่าเปล่าพี่เฮ้ยมันก็ปืนไหว
ใช่ใช่หอบเปเยอะครับลุงมันหอบไม่ทันเมื่อกี้
ตัวแอมรวยเคสหนึ่งพี่จะไปลงฝั่งบ้านคนรวย
นี่น่าจะพี่เซิร์ฟไม่อยู่
ลงฝั่งไพ่
รวยจะลงฝั่งบ้านคนรวยผมเจอเคสหนึ่งนะผมวะ
พี่
ใช่เคสปะวะ
อยู่ตรงนี้หมดเลย
ต่อ
เป็นแค่คน
บ้านเอแซบ้านเอแซเคสเปไล่เคสเปอยู่ ลงไป
เปิดพูดต่อเปิด
ไม่ผมแค่เห็นเคสพี่มันผมอยู่ใกล้ๆเฉย
เสื้อผ้าบ้านอีเวนต์มาเลยโหลโดนหนึ่งเนี่ย
ใครว่างสักคนไหม
ได้บอกนะโดนยับนะ
อยู่ไหน
ไม่มาก็หลุดเพิ่มนะ
แต่เขาโคเคน
ทำอะไร
ตรงไหน
ได้เออนะ
บ้านเสื้อผ้าบ้านอินเวดฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า
กำลังไปบ๊อบกำลังไป
ให้ได้ไม่นานแล้วนะแต่
เสื้อผ้าสะพานเหล็กพี่เต็มเลย
เขาโคเคน
เพื่อเราจะหลุดเพื่อไหมพี่
เคสที่กูเพิ่งได้มาแคส
กูเจอเคสกูเจอเคสกูเจอเคส
หันเดี๋ยวกลางหันเยอะอยู่
เยอะเกินนะกูบอกแล้วไอ้เหี้ยบ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ต้องมานะ
เห็นแล้วครับอยู่ข้างหลังซ่อมรถอยู่เมื่อกี้นี้
จะเอากูไม่ได้เลย
เติมมันไปเติมอีก2-3 คันอ่ะบ๊อบ
เติมแล้วนะพี่ต้องออก
หนึ่งตรงเขื่อน
บ๊อบตามหลัง
เขื่อนอำนวยอะพี่น่าจะ
ว่างเอามาหน่อยนะเดี๋ยวให้อยู่เขาโอเค
ระวังรถลบไปพี่
บ๊อบหลุดไปยังไอ้บ๊อบอะ
ไม่หลบไม่หลบผมโดนอยู่เนี่ยผมโดนไล่อยู่เนี่ยตอนนี้
ไหน
ตรงที่จะมามันเยอะ
เยอะมากเลยพี่
แล้วพี่ร้านตรงอินเวดอะเยอะ
เยอะเยอะพวกมันเยอะ
ใหญ่มานะอินเวด
เจอเคสอุ้มใช่ไหมเนี่ย
พี่ระวังรถล้มนะพี่
นี่เคสอุ้มไหมเนี่ย เอากูเจอเคสออกมาขับโค้ง โค้งเคสอุ้มอ๋อโอเค
ข่วยน่าจะไม่ได้กินไอ้เหี้ยมาม่ากูอืดหมดอ่ะ เอ้า ข่วยเอ้ย